อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้มีโอกาสประชุมที่จังหวัด ก็เลยจะไปส่งเจ้าตัวเล็กหน่อยนะครับ เขาก็อยากเดินมาหน้าบ้านนะเนี่ย ไม่ได้งอแงนะครับ ให้พ่อไปส่งนะครับวันนี้ <laughs> มาเลย <coughs> วันนี้ไปกับใครครับ
กับพ่อครับ
เออโอเคไปแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็ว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  ไป เป้าหมายคือโรงเรียนสาธิต
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวประตูก็ทีมงานปิดนะฮะ เดี๋ยวประตูทีมงานมาปิด ไปกันเลย ปกติเราต้องมาถึงโรงเรียนก่อนก่อนกี่โมงครับ
แปดโมงครับ
แปดโมง ตอนนี้เหลือเวลากี่นาทีเราจะถึงโรงเรียนแล้ว
เหลือเวลาอีกสิบหกนาทีครับ
สิบหกนาทีมีเวลาเล่นไหม
ไม่มีครับ
ว้าย เอาเดี๋ยวไฟแดงสองไฟแดงถึงแล้ว
มีที่ไหนแล้วครับพ่อ มีเวลาเหลืออีกแค่สิบสามนาทีเนี่ย
เอาสิบสามนาทีก็ทันสิลูก เป็นชีวิตของเด็กเมืองอุบลราชธานีครับ ก็ต้องออกมาแต่เช้า ออกจากบ้านเมื่อเช้ากี่โมงลูก เราออกมาเจ็ดโมง เกือบครึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อืม นี่เราเดินทางแค่ สิบห้านาทีเองมั้งเนี่ย แยกนี้หรือเปล่า หรือแยกหน้า
แยกนี้แหละครับ
แยกนี้ใช่ไหม นี่เลยใช่ไหม
ครับ
โอเค นี่ฮะ ถึงแล้วครับ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เดี๋ยวพ่อจอดตรงนี้เนาะ ไปเลยเหรอ ไหนดูซิดูซิดูซิพอดีไหมแม่แต่พอดีไหม พอดีหรือเปล่า พอดีไหม ไป ก็ตัวเองไม่เอามาเนาะ ทำไงพ่อก่อนล่ะ ดีครับ โอเค ตั้งใจเรียนนะครับลูก บ๊ายบาย